รู้สึกที่ไปกี่นัดครับพี่
สี่นัด ไม่รู้ใช่
ความสัมพันธ์ของพี่กับพี่คนตายเป็นเป็นอะไรกันนะครับ
คนไหนครับ
ความสัมพันธ์ของพี่กับคนตายครับ
ก็เป็นคนแบบ คบหากันครับ
คบหากันนี่คือเป็นแฟนกันเป็นกิ๊กกัน
เป็นเป็นกิ๊กกันนั่นแหละครับ
รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมพี่
ไม่เสียใจกันตัวนะครับ
อยากจะฝาก
มันมันมันชั่ววูบ
คบกันมากี่ปีครับพี่
เกือบสามปี
เกือบสามปีนี่คือ พี่ก็ไปไปมาจากไทยไปฝั่งลาวใช่ไหมครับ
อยู่ลาวครับ ช่วงโควิดผมก็อยู่ลาวผมเพิ่งข้ามมาไทย ช่วง ช่วงเดือนเดือนสองเดือนนี่แหละครับ
ที่เรายิงเพราะว่า เราคิดว่าเขามีใหม่หรือว่าอะไรหรือเปล่าพี่ระแคะระคายหรืออะไรไหม หรือว่าเป็นเพราะอะไร
พอมันเกิดมันเกิดความหึงหวงแบบนั้นไม่รู้มันมันหน้ามืด
ถ้าหึงหวง
เหมือนขาดสติเรื่องนี้
ถ้าหึงหวงก็แสดงว่าพี่ก็ต้อง จับได้ใช่ไหม ว่าเขามีมีนอกใจเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ยัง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 ไม่ได้จับได้เรื่องนั้น แค่เห็นคนนั่ง
ครับขอบคุณมากก็ถือว่า
ทั้ง ตำรวจภูธรตำรวจ ตมแล้วก็ หน่วยที่เกี่ยวข้อง กับความมั่นคงชายแดนนะครับเนื่องจากเราได้มีการจับกุมผู้ต้องหาในพรบหลบหนีเข้าเมืองได้หนึ่งรายนะครับซึ่ง วันนี้ก็จะทำการส่งมอบ บุคคลดังกล่าวนี้ให้กับทางเจ้าที่ของสปป.ลาวเพื่อดำเนินการ ผลักดันออกนอกประเทศตามพรบหลบหนีเข้าเมืองนะครับก็จะถือโอกาสนี้ในการที่จะมอบตัว บุคคลดังกล่าวนะครับซึ่ง เป็นบุคคลที่ถือพาสปอร์ตของสปป.ลาวนะครับก็จะขออนุญาตมอบตัวให้กับทางการลาวณ ณสถานที่แห่งนี้นะครับก็ขอขอท่านได้ช่วยกรุณารับ รับบุคคลดังกล่าวด้วยครับ
ท่านผู้ว่า และก็คณะผู้แทน เรื่องราชอาณาจักรไทย และก็แขวงสะหวันนะเขต ถือว่าในโอกาสนี้ก็
ไม่ลงแน่ไม่ลงแน่
แสดงความขอบใจ อย่างสูงมายังท่านผู้ว่าและก็ภาคส่วนเกี่ยวข้อง ที่ ได้มอบผู้ต้องหาถือว่าเออผู้ หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย ถือว่าในโอกาสนี้ก็ทางตั้งหน้าให้ องค์การ ตมแขวงสะหวันนะเขต ก็ขอรับเอาบุคคลที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายนี้ กลับคืน ตามระเบียบการ ของสปป.ลาว และก็ขอแสดงความขอบใจจากขอบใจ